ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ หาด สุรินทร์นะครับ จังหวัดภูเก็ต วันนี้อากาศดีนะครับแสงแดด จ้ามากนะครับ อากาศโปร่งใสนะครับ มีแดดเยอะเลย นะซึ่งแดดก็ มา กระทบนะครับกับน้ำทะเลทำให้ดูนะครับภาพ ที่อยู่ตรงหน้านะครับ ทะเลน้ำสีครามนะครับ สวยมากครับ สวยมากครับมาแล้วครับน้ำทะเลมาแล้ว ดูสิครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมีการจัดอันดับ ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ก็มีชายหาดของประเทศไทยนะครับที่ สวยงามนะครับติดอันดับ ก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับ ที่หาดกระดานนะครับจังหวัด ตรังนะครับแต่ว่าที่ภูเก็ตเนี่ยก็จะมีติดอันดับโลกนะครับก็คืออันดับสิบเก้า นะครับหาดฟรีดอม จากนิตยสารของประเทศอังกฤษนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ พามาชมหาดสุรินทร์นะครับก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ที่ที่หาดสุรินทร์เนี่ยก็จะมี มีหินมีโขดหินนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นชาวต่างชาติ ก็ มาดำน้ำดูปะการังนะครับ อ่า มองเห็นระยะอยู่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับเขากำลังดำดูปะการังอยู่ สำหรับที่นี่นะครับว่าไม่มีเสือมาเตรียมเสือมานะครับ หรือถ้าไม่มีเสือนะ ก็มาเช่าที่นี่นะครับ ห้าสิบบาท นะน้ำใสมากตรงนี้ นั่นนะ สวยใสมาก มาแล้วครับ ผมต้องถอยมานิดนึง นั่นแหละครับ ความสวยงามของทะเลที่นี่นะฮะก็คือ เรียกว่าเป็น ไข่มุกอันดามันนะครับ ก็จะมีหลายๆชายหาดนะที่สวยงามในช่วงนี้ก็จะเป็นที่หาด ที่ตรงนี้ก็คือหาดสุรินทร์นะฮะหรือที่ในยางในตะวันตก นะครับหาดป่าตองหาดกำมะลาหาดกะตะอรุณ นะครับในฝั่งตะวันตก นะ มองไปอยู่ระยะไกลประมาณยี่สิบเมตรนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ เขากำลังดำน้ำดูปะการัง ภาพ สดๆในขณะนี้นะฮะ เวลาเที่ยงกำลังจะถึงบ่ายโมงครับ <coughs> นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่มาจาก ต่างทวีปนะครับเขาก็ชื่นชอบแสงแดดที่เมืองไทยนะก็จะเห็น การที่เขามาอาบแดดมานอนอาบแดดหรือมาเดินชมชายทะเลหรือมาเล่นน้ำทะเลนะครับ ถ้าบ้านเขาเป็นเมืองหนาวเนี่ยน้ำทะเลบ้านเขามันก็จะเย็นนะ แล้วก็แสงแดดไม่ค่อยมี นะส่วนหนึ่งก็ทำให้ นักท่องเที่ยวนี่เขาชอบเมืองไทยมากๆก็ ธรรมชาติด้วยแสงแดดด้วยอากาศที่ไม่หนาวมากด้วยนะ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็น ก้อนหินนะแต่ถ้ามันออกไปนิดนึงน่าจะมีพวกปะการังนะครับตรงนี้ สวยงามจริงๆครับ มองไปแล้วก็มองไปแบบ ให้ความรู้สึกแบบสบายตา สบายตาสบายใจ นะแต่สำหรับคนไทยเราก็คงจะแบบว่าแดดร้อนนะ ผมก็เตรียมร่มมานะครับ เดี๋ยวเข้าร่มก่อนนะครับ นี่ฮะนอนฝรั่งนอนนะครับเด็ก ท่านพี่นะฮะร้อนขนาดนี้ท่านพี่ยังนอนได้นะ <laughs>
สวยไหม